โอเคนะครับกำลังติดลมเลยมาต่อเลยนะครับตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วใช่ไหมเองจะเป็นเพื่อนข้าใช่ไหม ไม่หนีกันเนาะโอเคนะครับ let's go นะครับตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ เพิ่งเคยเล่นกับเพื่อนครั้งนี้ครั้งแรกนะครับก็ใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่เพื่อนในดิสหรอกนะครับ โอเค here we go นะครับ ผมไม่ได้หลอกเราแล้วให้เราเป็นคนเดียวนะเพราะว่าส่วนใหญ่เกมนี้ไม่ชอบหลอกกันแล้วก็ให้ไปคนเดียวนะครับมือมาสองรอบแล้วเนี่ยนะอืม โอเคนี่ครับแล้วก็มีทองอยู่ไฟแช็กที่อยากได้นะจริงๆไฟฉายที่น่าสนใจนะครับไม่รู้มันจะได้ ต่อกรโอเคแต่เราก็ไม่สนใจ โอเคกำลังรอเรานี่หว่า เอ้าเอาเลขคนน่ะ อ่าโอเคนักบิดนะครับ อืมหนึ่งทับสองนี่เอาเข้าไปนี่ครับ เขาอาจจะหลุดหรือเปล่า นี่เรียกคนเดียวอีกแล้วเหรอ โอ้เบื่อนะเอาจริง โอ้ยนี่ครับ คนเดียวคนเดียวนะ เออไปแล้วใช่ไหมเพื่อนโอเคนี่ครับ มันมีปุ่มวิ่งไหมผมถามจริงเหรอ เซ็งเลยครับเจอนี้ เพื่อนทิ้งกันทั้งนั้นเลยนะครับ อุ้ยห้องนี้ไม่เคยเห็นเลยครับมีประตูเยอะไอ้มี ตู้เยอะจังนะครับ เราวิ่งอย่างเดียวเลยดีกว่านะครับเราไม่ต้องเก็บของเก็บเงินเก็บอะไรไม่ต้องเก็บนี่ครับ สิ่งต้องการอย่างเดียวคือไฟแช็กนะครับตอนนี้ก็ไอ้ lockpick อะไรพวกนี้ เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไอ้น้อง มึงเป็นใครเฮ้ย เลื่อนทำงี้กันได้ไงนี่ครับ แอบอยู่แอบอยู่ไม่รู้อุ้ยอ้าออกมาทันอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะยังไงนี่ เอ้า มันเฝ้าอ่ะทุกคน อ่าแน่อุ้ยมันมองเรา สงสัยต้องรอเวลานี่ครับ งงแดกเลยเจองี้นะครับ อาจต้องรอก่อนนี่ครับ เสียงรอเสียงหรือเปล่านี่ครับรอเสียงหรือรอสายดีแบบนี้ เฮ้ยอะไรเข้าไปอยู่นานก็ไม่ได้เหรอ แล้วมันยังมีแสงอยู่นั่นน่ะแล้วผมต้องทำไงอ่ะ ไอ้ต้องหาไฟชงไฟฉายไฟชงไฟแช็กอะไรอย่างงี้แล้วมั้ง นะครับ ขอลองกลับไปดูของก่อน ลองค้นเกะค้นอะไรพวกนี้ซะละนะครับ ไม่มีเอาดินสอไปสู้มันได้ไหมล่ะ ถ้าสู้ได้ก็ทำอ่ะ เฮ้ยมันบ่มีอย่างเลยเนี่ย อุ้ยนั่นมีแสงนะครับอาจจะเป็น สิ่งที่เรียกว่าความหวังของประเทศชาตินะครับ โอเคเหมือนเหมือนเรากลับไปเล่นเอ้ยเอ้า ล็อกไปแล้วนะครับอ่าโอเคเลย แบบนี้โอเคเลยนะครับ หรือว่าเราแค่ไม่ต้องมองตามมันเราเดินถอยหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเราลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีเหมือนไฟชงไฟแช็กไฟชงไฟฉายอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราจะพูดคำนี้อีกนานไหม โอเคมันยังมีแสงอยู่นะครับเราลองหันหลังเดินแบบ moonwalk นะครับแบบไมเคิลแจ็คสันนะครับโอเคเราลองดูด้วยกันอุ้ยมันจะใช้ได้ผลนะ เฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยดูคลิปอะไรเลยนะเว้ยอันนี้คือการโอ้โห คุณมันอัจฉริยะจริงๆหันหลังให้แล้วก็มองอันนี้ไปด้วยนะครับแล้วไงอ่ะอืมก็นะไม่ได้กลัวหรอก <laughs> ผ่านได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย มองตาฉันสิให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายเอา คุณคุณจะรอดจาก อาย ก็แค่ไม่ต้องมองตามันแค่นั้นนะอืมนะครับดีว่ะ แล้วเราจะไปนี่ยังไงโอเคเดินอ้อมแค่นั้นแหละนะครับ <coughs> ง่ายมากนี่ครับเป็นอะไรที่ง่ายดายมากเนี่ย ก็แรกก็นึกว่าโดนตีอยู่ใช่ครับโดนตีอยู่ โอ้มีคัทเอาท์ด้วยนะครับกดเลยแล้วกัน อ๋อเรามาสับคัทเอาท์เพื่อให้ประตูนั้นเปิดใช่ไหมโอ้เหมือนผมได้เจอด่านใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย นี่ไม่เคยผ่านมาเลยนะก็ถือว่าไม่เบื่อนะครับโอเคเปิดประตูเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นด่านที่แปดกันมียาฮิวเลือดไหมเอ่ยตอนนี้ต้องการยา bandage อะไรพวกนี้ไหมครับ first aid อะไรพวกนี้นะมีไหม ฉลามนั้นชอบงับคุณ เฮ้ย มันมองตาเราเราก็แค่ไม่มองตามันยากอะไรนะครับ โทษถังอีกแล้วนะครับ มีแสงเท่ากับกุญแจใช่ไหม เกมนี้ มันจะใช่ ไม่ใช่นี่ครับหาอีกรอบนะ จะไม่เป็นการรบกวน ชวนให้มารักกัน แล้วกุญแจอ้าวตกอยู่ใต้โต๊ะนี่เองนะครับแม่ เราร้องเพลงสบายใจเลยนะครับ เพราะว่าอะไรถึงร้องเพลงเพราะความกลัวมันเริ่มมากันล่ะ โอ้ my gosh นะครับ กุญแจอีกแล้วมันจะใช้กุญแจอีกโอ้เจอแล้ว ลูกรักอยู่นี่โอ้โหอยู่นี่อุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอ้ ไฟแช็กกับไฟแช็ก แล้วผมจะเปลี่ยนอันได้ไง ต่างกันยังไงวะ แล้วทำไมผมถือไฟแช็กสองอันไม่ได้ ก็ผมอยากได้อีกอันนึงเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะอืมเอาเข้าไปนะครับ กุญแจอยู่ไหนนะผมลืม ผมก็เข้ามาสองสามรอบแล้วนะ โอ้โหนี่ไงโอเค สิบเอ็ดไป เราไปถึงด่านที่ร้อยได้ เพื่อจุดหมายปลายทางนะครับคือดาวดวงนั้น นึกว่าตังนะครับยังลบ ใส่อะไรมาเนี่ยนึกว่ามีใครโอนตังค์อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าพอดีนะครับนึกว่าใครโอนตังมาให้โอ้ นี่มันโคงเคงปะ เขาอะไรเฮ้ยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ คืออะไรวะงง ไอตัวไอ้ลัชอะไรเนี่ยนะครับมันเอาผมอีกแล้วนะครับ ว้าตกใจจังเลย อืมนะครับ ใช่รู้สึกว่าคุณมีปัญหากับลัชใช่กูมีปัญหากับมันอีกแล้ว ตายกับพวกมันสามรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย แสงไฟจะกระพริบก่อนที่มันจะมาแล้วคุณต้องทำยังไงอะเปิดไฟแช็กหรือให้เข้าไปในตู้นะครับ ตอนที่ไฟกระพริบให้ไปหาที่ซ่อนอ๋อเฉลยแล้วใช่ไหมโอเค นะครับครั้งก่อนเราไม่ได้อ่านนะครับไฟกระพริบเราหาที่ซ่อน โอเคอีกรอบไปนะครับแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปรับก่อนนะครับ เจ็ดนาทีผมตายอะไรวะเนี่ย ขออีกรอบขออีกรอบดีครับ อ่าห้องนี้มีคนดีกว่าห้องที่แบบ อ่า ห้องนี้มีเหมือนจะมีสามคนหรือเปล่านะครับแต่ทำไมมันขึ้นมาที่สองชื่อเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องใจแข็งสู้ด้วยกันต้องมีเพื่อนสายก็ต้องมีเพื่อนนะครับ ไม่ไม่เคยมีเพื่อนนะในชีวิตแบบคนเดียว โอเคสามคนเอาดินะครับตึงครับวัยรุ่น เรียบร้อยเปลี่ยนประตูขังนี่ครับสามคนยังไงมันต้องมีคนมาเล่นด้วยเราคนนึงอ่ะอืม ใช่ไหม จะไม่มีได้ไงล่ะใช่ปะ มันต้องมี มา let's go นะครับ โอ้โห มาวันนี้มีเพื่อนแล้วว่ะสามคนด้วยกันว่ะทุกคน แล้วยักหน้าว่ะ go let's go เว้ย ไปครับมีเพื่อนครั้งแรก โอ้ถังกระมังเลยครับ หยิบกุญแจมาแล้วอ่ะเฮ้ย วันนี้น่าเล่นกับเพื่อนแล้วเนี่ยทำเล่นไป โอเคไป let's go เลยครับ วิ่งตามเขาไปนะครับตอนนี้ ประตูไป รอเลยเพื่อน เราจำเลยเว้ย จำปิดจำปิดจำปิด รอดูดูด้วยเพื่อนมันตามมาเปล่า เอ้าไอ้เทียบแล้วไปมองมันทำไมเล่า ไอ้น้อง โอเคไม่เป็นไรนะครับมีคนล่วงไปแล้วคนนึงว่ะเราเดินตามพี่นิ้วชี้นี่ดีกว่านะครับ เอาได้แล้วเนี่ย นี่เขายืนรอด้วยนะครับ แน่ ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเว้ย อ่ะ go ขอให้เราทำนี่ครับ เริ่มมืดแล้วทุกคน อืม ขอให้เราไป เอ้ย เราให้เขาไปก่อน เราแย่งตู้เพื่อน นี่ครับ โอเค อ๋อ มันเหมือนจะมา เหมือนมันมาไถนาอะไรประมาณนั้นเลยครับ มันจะกวาดทีเดียวเลยใช่ไหม อ๋อ มันมากวาดไฟนะครับ ไถนาอะไรล่ะ โอเค ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อน เมื่อกี้เราแย่งตู้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนเกือบเดี้ยงเพราะเราเลยนะครับ โทษทีเพื่อนนะครับ โอเค ไม่ใช่ จะมาหลบในตู้ทำไมล่ะ นะครับ เอาเลย ความมืดไง โอเค ห้องนี้เลยครับ อ่า อ่า มันต้องมีกุญแจใช่ไหม แล้ว อ่า ไฟแช็กล่ะ นี่ไง เจอแล้วนะครับ อ้าว เพื่อนเราไปแล้วเหรอ ไป go แต่ไม่มีไฟแช็กก็ดิ เพื่อนถือไฟแช็กอยู่ปะ ไม่เป็นไรครับ อุ้ยตัวเหี้ยเหมือนเดิมนะครับโอโจ้ด้วย เพื่อนเราเหมือนจะเซียนนะ อันนี้เหมือนจะเซียนลู่ทาง เพื่ออะไรอ่ะ เอาต้องมีไฟฉายก่อนเราถึงจะใช้แบตเตอรี่ได้เนี่ย เพื่อนเองมีไฟฉายปะวะ เอาไฟฉายนี่ เอ้ยเอาแบตเตอรี่นี่ไปไป เอาได้เลยวะเนี่ย อันนี้แหละ มอบ เพื่อนนายนายรอด้วยสิ นาย รอด้วย ก็โดนไอ้ไอ้รัชบ่อยมากเลยนะครับ อ๋อโอเค เอาเองมือเท้าไปเปิดนี่ เปลี่ยนละ ไปด้วยกันสิ เฮ้ยเหี้ยสัตว์ตกใจหมด โอ้โห แม่ อ๋อไม่ได้ตกใจนะครับว่า คือตกใจทำไม จำสกงจำสแกกูเนาะบานี่นี่ อืม กัดกูได้นี่ อ๋อ เราไม่ต้องไปเปิดประตูนั้นก็ได้นะครับนี่ เราจะอยากรู้ไปเพื่อนะครับ เหมือนเราเป็นเด็กเดินเขาอะ อ๋อเขาอยากให้เราเล่นแหละนะครับเขาได้ผ่านมาหลายหลายด้านแล้ว อยู่ด้วยกันนะเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเล่าเงานะครับ เพื่อนเองหาอะไรเร็วจังวะ โอเคสวย เทมาคัช โอเคนะครับ โอ้ เล่นอย่างนี้เองนะครับปะโถเล่นไปเลยเว้ย จะออกนะครับมีเพื่อนแค่นั้นแหละ โอ้ เฮ้ย นี่เฉยทำไมวะเพื่อนเอาสิ let's go เว้ย เขาเองก็ได้เพื่อนเดี๋ยวเรานำเอง ยี่สิบหกยี่สิบหกนะ เราไม่หาของอะไรเลยเหรอ หรือว่ามันยังไม่มีของพวกนี้ ไม่มีอะไรเลย ดูมันกระพริบกระพริบทุกคน แกไม่ได้แดกข้าแล้ว อ้าว มาแล้วมา เอ้าไม่ใช่นี่ <laughs> คิดไปเองนะครับเออนึกว่าไฟกระพริบแล้วมันจะ อุ้ยอะไรอ่ะ เช็คดิ โอเค ไปเช็คเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเพื่อนไปไหนโอ้โหเกือบหาไม่เจอขอโทษ อะไร มีอะไร ดูอะไรอยู่ เองดูอยู่เพื่อน สามสิบใช่ไหม คงไม่จงไม่จำใช่ไหม โอเค เอา สามสิบก็ต้องสามเอ็ดนะครับ มีได้บอก โอเค อืมอู้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเราไม่ตายใช่ไหม อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวนะเพื่อน เพื่อนเองไปไหน เองยังไม่ตายใช่ไหม โอเคยังไม่ตายนี่ครับ เก่งมาก ไอ้หนุ่มน้อยนี่ครับ หนุ่มน้อยคอยรัก เอ้าไอ้เหี้ยมีคนโทรมานี่ครับ อุ้ยเหี้ย กูอีกแล้วบ่ แป๊บนะรับติดก่อน ฮัลโหล
เล่นดออยู่เหรออ้าย
ใช่แล้ว กำลังมั่นเลย
กำ
อุ้ยเหี้ยตาเป็นเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นดออยู่เหรอครับ
ใช่แล้ว
อันนี้ทำอะไรเนี่ยทำคลิปหรือลงไลฟ์เนี่ย
หนึ่ง อัดคลิปอัดคลิปไปเฉย
ลง
มืดติดเลยนี่ที่นี่ เล่นไหมล่ะวิ่ง จะตายแล้วเนี่ย
เล่นได้ครับ
โอเคโอเค
ไม่หรอก
ได้ได้ได้
พี่มีเซิร์ฟวีไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี
พี่ยังไม่ได้สร้างใช่ไหมเพราะเซิร์ฟวีมันฟรีนะ
ใช่ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วบอก
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังขายเลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยกำลังอัดอยู่เนี่ยยังไม่ตายเลยเนี่ย มีเพื่อนโหด
เพื่อนเซิร์ฟส่วนรวม
ใช่เขามาจากไหนไม่รู้เนี่ย
เขาก็อยากเล่นแหละเกมดอมันเกมดัง
อืม
เดี๋ยวผมรอแล้วกันผมหาอะไรดูไปก่อน
โอเค ชิวชิวชิวเลยครับแต่วันนี้ เว้ยเอาละไง เจออะไรบ่ฮู้แล้ว
อยากจะบอก ผมเข้าแบบ ผมเข้า อืมเห็นแล้วแบบ
อุ้ยลูกตาเพียบเลยเว้ย วิ่งครับจ้ำครับวัยรุ่นทางไหนไม่รู้เอ้ยถูกว่ะเอาดิ เอาดิเอาไงอะ
เดี๋ยวหาเพลงอะไรฟังก่อน
เอาไงเอากันละเว้ย ทางไหนวะ
เล่นเกมดอต้องหาเพลงฟัง
โบแมนทางนี้ครับไอ้น้อง
ไม่งั้นมันกลัวเกิน
โอเคตังพี่เอา หลบหลบอะไรไม่รู้
จริงๆนะพี่ผมเล่นเกมดอแล้วผมกลัวผมเลยต้องหาเพลงฟัง
เอ้าตายเรียบร้อย
เย้ได้เล่นเลย
โอ้ กำลังวิ่งเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้